ขอสอนในฐานะรุ่นพี่ เผยคำพูดหนุ่มกรรชัย เตือนกระทิงบอลอย่าทำแบบนี้กับประชาชน จากกรณีแชร์ลูกโซ่ forex3d ที่มีผู้ถูกกล่าวหา 3 กลุ่มใหญ่ๆ คืออภิรักษ์โกธิ พิ้งกี้สาวิกา และดีเจแมน ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง มีทั้งแกนนำหลัก แกนนำรอง และแกนนำปฏิบัติการ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการฉ้อโกงและฟอกเงินระดับชาติเลยนะคะ ซึ่งต่อมาก็ได้มีเพจผู้ถูกโกง เปิดรายชื่อของหนุ่มกระทิง ขุนณรงค์ ดาราของช่อง 3 ว่ามีเอี่ยวในคดีนี้ด้วย ซึ่งล่าสุดหนุ่มกระทิงและบอลกำมันได้เดินทางมาที่ช่อง 3 เพื่อชี้แจงในรายการโหนกระแสที่มีหนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรว่า ถ้าผิดจริงผมจะออกจากวงการ ไม่คิดว่าเรื่องจะใหญ่ขนาดนี้ นี่เป็นบทเรียนของผม ผมโทษตัวเองไม่ได้โทษใคร ถ้าผมผิด ผมไม่รู้จริงๆว่าเขาโกง 14 คนของผม ผมก็แค่บอกเพื่อนว่าได้อะไร เสียอะไร ผมไม่เคยหนี ยอมรับว่าเป็นคนแนะนำ ตอนแรกเชื่อว่าได้เงินจริงๆ ผมผิดเองที่ไม่ได้ศึกษาให้ดี คิดน้อยเกินไปในตอนนั้น ยืนยันไม่เคยชวนใครมาลงทุน ตอนนั้นกระทิงคิดว่าลงไปแล้วได้เงินปันผลจริงๆ ขาดทุนนิดหน่อย เลยไม่ได้ไปแจ้งความ ทั้งนี้กระทิงและบอลพร้อมรับผิดชอบ หากมีหนึ่งในผู้เสียหายก็คือดาวไลน์แจ้งเอาผิด ซึ่งกระทิงและบอลได้พูดในรายการโหนกระแสว่าเป็นผู้เสียหายเช่นกัน เพราะสุดท้ายก็ไม่ได้เงินตั้งแต่ 3 ปีก่อน ไม่แจ้งความในตอนนั้น เพราะไม่อยากให้เป็นเรื่องเป็นราว และหนุ่มกรรชัยก็ได้พูดเตือนในฐานะรุ่นพี่ ที่ไม่ใช่พิธีกรในรายการว่า พูดในฐานะที่พี่ไม่ใช่พิธีกร การที่คุณไม่ได้แจ้งความเมื่อ 3 ปีก่อน เป็นเพราะพวกคุณเองที่เลือกไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองในวันนั้น รู้ไหมว่ามันมีผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้ ถ้าวันนั้นคุณเลือกที่จะเดินออกมาแจ้งความ คุณจะเป็นกระบอกเสียงกระบอกใหญ่ ให้กับสังคมและผู้เสียหายในคดีนี้ ซึ่งไม่ได้มีแค่คุณ2คน บางคนถึงกับต้องจบชีวิตไปต่อไม่ได้ บางคนไม่มีเงินรักษาตัวเอง แล้วไม่มีทางสู้กับองค์กรนี้ ดาราเวลาต้องการเรตติ้งออกมาทำได้ทุกอย่าง แต่เวลาประชาชนต้องการขอความช่วยเหลือ กลับเงียบกริบ ไม่มีใครออกมาสักคนค่ะ